Go!
เอาเวททับขาโต๊ะไว้
คิงมุกอ่ะ เจอคิงมุกเข้าไป เอ้ยอยู่คนเดียวเว้ย ไม่ไม่ยอมดิ เฮ้ย เอ้ยไม่ยอมไม่ลด เฮ้ยลดก็ได้หัว
อ่า เหมือนแรงผมหายไปหมดเลย
มันเส้นในอะเส้นในหมดแรงไว
หนึ่งสอง
อีกแล้วอ่ะ ไอ้ไอ้ อาจจะได้ Go อ่ะ เดี๋ยวข้อเสีย
หนึ่งสอง
เอ้ย เอ้ย สอกกระโดดด้วย หมดละหมดละ
น่าจะลงไปแล้วหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรยังไม่ถึง
อ๋อ
มาเลย ยังยังไม่หลุด
หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
เสาไม่มีไว้ เฮ้ย เอ้ยอุ้ยนี่ เจ็บปะ
ไม่ไม่ครับ หนึ่งสองสาม
เล่นกันหมดอีกแล้ว โอ้จะเป็นท็อปคิงมุกไหม เอ้ย เอ้ยเป็นบนที่เขา เอ้ย เอ้ย รอไปไหนไม่หลุด ไม่หลุด มือเราเอาไม่อยู่แล้ว
มันเริ่มจับเริ่มแบบ
ขยับขยับ เจออย่างนี้เข้าไปสุดยอดแค่ แหม แหมไหนไปไหน อันแน่ไม่ได้กินละ เอ้ อันนี้มือแตก
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลย
หนึ่งสอง
โอ้โห โอเคยอม ศอกมันหลุดบอก เรากระแทกเข้าข้างใน พอดีเลยช่วงที่เรากระแทกเข้ามาเป็นจังหวะที่ back pressure กลับ
ดึงถอยหลังใช่ไหม
โดน ตอกให้ศอกหลุดบอก แสดงว่าล้าอะไรทีเนี่ยมันเหลือแต่ท่านี้นะ
ใช่ครับ เฮือกสุดท้าย หนึ่งสองสาม
ยอดยอด ไอ้อย่างนี้ไม่ได้ อะไร อย่างนี้สบายทั้งวันยังไหว
มามาไม่ได้เตรียมตัวเลย เดี๋ยวเอากระแสความ
เฮ้ยแรงหายไปไหน ตายแล้ว เหลือเหลือแต่ ผู้พร้อม รับ ชิบหายละ
เอาให้แรง
คิงมูฟเลย
แรงหายเกิน
จับดีๆจับดีให้ถนัดตัวเองอ่ะจะกิบจะไม่กิบแต่ อ่าจับแล้วคืนเปิดตัวมาตัวตัวตัวขนาดพื้น หลังมือทั้งคู่พร้อม รับ ไม่เข้าเจอท็อปโล เปิดให้ได้ อ่าน้องเขาเปิดเลย เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เรา
ไม่โหดแบบเดียว
คืนคืนอ่า หลังมือตรง นิ่งๆหลังมือตรงคือทั้งคู่พร้อมรับ อ่า แข็งอยู่
นิ่งกิ๊บแล้วครับ
เป็นบนตึง
หนึ่งสอง
ไม่หลุด นั่นแหละต้องใช้หลักอย่างนี้คือจับเอาเปรียบเต็มเลยเนี่ย นิ้วแทบไม่โผล่เนี่ย เล็บแทบไม่โผล่ปากเนี่ยตอนแรกๆ
หนึ่งสอง
มามามา มันจับกลอย่างเงี้ย
มือลื่นกันหมดแล้ว
หนึ่งสอง
เห็นบอกจะเอาทีเดียว ไม่มีทีเดียวไม่มีอยู่จริง
หนึ่งสอง
อย่าเผลอจิต cardio ไม่ดีนะ อันไหน มีหรอก
มีเล่นที่เปิด
ไม่ให้ลงไม่ให้ลง
แน่นอน
ไอ้ตรงนี้ล็อกไม่อยู่ละเหมือนเราเจตนาเข้าเข้าไอ้ทีมมุกเลยใช่ไหม มา เวลาเวลาเยอะมันพยายามติดด้วยกันเนี่ยของเรา back pressure ไปแบบปล่อยปล่อยไหลหายเลยแรงมันตรงนี้มันเลยหาย บอกแล้วว่าปล่อยไหลหาย ช่วงจังหวะที่เรา back pressure แล้วไหลมันห่างครับพี่กดเป็น side pressure ได้
อืม
เบาเลย
ค่ะ
เออ มันสวนทางออกแรงกันนะเอาใหม่ แต่แพรวพราวน้องแจ้งเตือนดี
หนึ่งสองสาม
อื้อหือ แหม เอ้ยโอ้โหสองมือบอลไม่ไหวเรื่องนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม
ใครอึดกว่ากันนะ
เหลือน้อยก็ยังได้ ไม่ยอมไม่ยอม